สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับตามหัวข้อเลยเราจะมาพูดถึงรถ Eco Car ในบ้านเราทุกรุ่นเลยครับเผื่อคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจอยู่และกำลังตัดสินใจซื้ออยู่เนาะก็รุ่นที่เราจะพูดถึงนะครับบอกเลยว่าเยอะอยู่พอควรก็มีทั้ง Mazda 2 Honda City Toyota Yaris Suzuki Swift Suzuki Celerio Suzuki Ciaz Mitsubishi Mirage Mitsubishi Attrage Nissan Almera รวมถึงตัว MG5 นะครับเยอะมากมายเลยครับแต่ถ้าทอมมี่ตกหล่นรุ่นใดก็ตามนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับถ้าเราพูดถึงรถ Eco Car สักรุ่นหนึ่งแล้วคือมันมีหลายปัจจัยครับในการที่จะเลือกซื้อเนาะไม่ว่าจะเป็น Option Design ราคาความนิยมอะไหล่หรือว่าราคาขายต่อนั่นเองครับคือมีหลากหลายปัจจัยมากมายเราก็จะพูดถึงโดยรวมครับและขอบอกก่อนว่าทุกรุ่นเนี่ยที่ทอมมี่บอกไปเมื่อกี้คือได้รีวิวได้ทดลองขับแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้มุมมองส่วนตัวหลังจากได้ที่ทดลองขับได้เห็นคันจริงแล้วนะครับแต่ขอย้ำว่าอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็อย่างแรกเลยแน่นอนคือเรื่องราคาครับถ้าเราพูดถึงรถ Eco Car แล้วคือเราก็จะคิดโดยอัตโนมัติว่าเฮ้ยราคามันก็จะไม่ได้สูงมากมายแต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือบอกเลยว่าถ้าเรามาดูรุ่นแบบเจาะลึกโดยตรงเลยอย่างเช่น Mazda 2 Honda City ตัวท็อปสุดราคาจะอยู่แบบ 700,000 ปลายๆ 700,000 กลางๆเลยซึ่งถ้าเอาเปรียบเทียบแล้วราคามันก็ไม่ได้ต่ำสักทีเดียวอย่างไปเทียบกับSuzuki Swift หรือว่า Suzuki Ciaz เป็นต้นนะครับอันนี้คือตัวท็อปสุดก็ประมาณ 500,000 600,000 เองไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับซึ่งในกลุ่ม Eco Car ผมก็จะแบ่งสัดส่วนละกันนะครับอย่างเช่นรถที่ราคาไม่เกิน 500,000 บาทนะครับหรือว่าเลย 500,000 มานิดๆก็จะมีเช่น Suzuki Celerio Mitsubishi Attrage Mitsubishi Mirage รวมถึงตัว Nissan Almera นะครับคือ Almera เนี่ยเอาจริงๆตัวต้นอ่ะมันประมาณ 509,000 บาทนะครับแต่ตัวท็อปอ่ะมันก็จะไปถึง 600,000 ปลายๆเลยนะครับก็คือ Almera เราสามารถแบ่งเป็น2ส่วนก็ได้นะครับแต่นี่ผมแค่เปรียบเทียบราคาตัวต้นนั่นเองครับถ้าเราพูดถึง4รุ่นนี้นะในแง่ของราคานะครับคือเป็นรถที่เรากำลังเล็งอยู่แต่ว่าเป็นรถคันแรกของเราแต่ในระยะยาวเราจะไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่คือแบบใช้ไปชั่วคราวแล้วเพื่อเก็บเงินเพื่อไปซื้อรุ่นที่สูงกว่านะครับอันนี้คือ4รุ่นเนี้ยผมก็แนะนำนะครับในกลุ่มของราคาอันนี้นะครับแต่ถ้าคุณเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วว่าเฮ้ยคันไหนดีที่สุดสำหรับผมนะคือผมชอบตัว Celerio มากที่สุดคือราคามันต่ำสุดถ้าตัวต้นนะครับมันประมาณ 328,000 บาทเองแต่เนี่ยจะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปอันเนี้ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติซึ่งผมก็แนะนำตัวกลางราคาก็ยังไม่ถึง 400,000 เลยมั้งโดยประมาณอาจจะ 300,000 ปลายๆซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคือคันนี้เราสามารถเอาไปแต่งได้เอาไปเล่นได้หลายอย่างเลยครับคือมันอเนกประสงค์จริงๆในแง่ของด้านนี้นะ รถเล็กเล็กไหมเล็กครับ แรงไหมไม่แรงครับ คือใช้งานปกติทั่วไปในเมืองเลย อันนี้คือเน้นใช้งานแค่นี้เลย แต่ถ้าคุณไปดู Mitsubishi Attrage หรือว่า Mirage นะครับ อันนี้คือจะเป็นขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าสำหรับคนที่ต้องการ space ที่มากกว่า แต่สำหรับสมรรถนะในการขับขี่สำหรับผมนะ ผมว่า Celerio จะดีกว่าด้วยซ้ำไป ไม่ใช่ว่ามันแรงกว่านะ แต่ผมชอบความสมดุลของมันมากกว่า Mirage กับ Attrage มันจะแบบ อ่ะเอาตรงๆ คืออาจจะแบบลอยๆ หน่อยนั่นเองครับ แต่ว่าจุดเด่นของ Mitsubishi อันนี้ก็คือว่าคุณต้องการพื้นที่จะดีกว่า Celerio แน่นอนครับ เพราะว่า Celerio จะไม่ได้กว้างมากเลย และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Almera ครับ Almera อันนี้คือบอกเลยว่าตั้งแต่นิสสันเปิดตัวมาถือว่าดีมากๆ คือจะเด่นในเรื่องของ Option แล้วก็ Design คือ Design เนี่ยคือจะดูแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ แล้วแต่ละกันนะ แต่เอาโดยรวมคือจะดูน่ารักนะครับ พื้นที่โดยรวมก็โอเค แต่เนื่องจาก Almera เนี่ยมันเป็นตัวต้นนะครับที่ 509,000 บาท Option หลาย ๆ อย่าง Design หลายอย่างเลยแหละ มันก็จะตัดออกไป ผมยอมรับเลยว่าผมไม่เคยขับตัวต้นนะครับ Almera แต่ขับตัวท็อปมาแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะซื้อตัวต้นนะครับ และอยากจะลองขับผมแนะนำให้ลองถามโชว์รูมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นรีวิวเนี่ยหาตัวต้นยากมาก ๆ เลยครับ กลุ่มต่อไปนะคุณผู้ชมก็คือจะมีพวก Toyota Yaris Suzuki Swift Ciaz นะฮะ รวมถึงตัว All New MG5 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มราคาหนึ่งละกัน จะเปรียบเทียบก็คือประมาณ 500,000 กลางๆ ไปถึง 600,000 ปลายๆ นะครับ อาจจะแตะ 700,000 เล็กๆ ด้วย อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งที่ผมแบ่งไว้นะครับ ถ้าพูดถึงตัว Swift กับ Celerio Swift เป็นรถที่นิยมมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นรถทรงมินิก็ว่าได้ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถยุโรปก็จะเปรียบเทียบกับมินิได้เลยทรงมันใกล้เคียงกัน และเวลาเราอยากจะแต่งเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกัน ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับ Celerio ก็ว่าได้นะ คือ Celerio มันจะเป็นตัวเล็กกว่า และ Swift ก็จะเป็นตัวที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะ เป็นรถที่ดีอยู่เหมือนกัน แต่จุดเสียของ Swift คือเบาะด้านหลังสำหรับผมนะ คือมันจะชันเกินไปเวลานั่งระยะไกลๆ หรือว่าระยะยาวๆ มันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ มองไปตรง Ciaz นะฮะ Ciaz นี่คือจุดเด่นคือเบาะด้านหลังเลยครับ ถ้าคุณต้องการพื้นที่ด้านหลังที่กว้าง Ciaz คือดีมากๆเลยครับ แถมมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยในราคาที่โอเคมากๆนะ Ciaz ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 528,000 บาทนะครับ ไปถึงตัวท็อปคือ 678,000 บาท ก็แนะนำตัวกลางก็ได้ตัวท็อปผมว่าราคามันจะสูงเกินไป ต่อไปก็ Yaris ครับ Yaris ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะ คือไม่ได้ขับแรงไม่ได้อะไรเลยนะ แต่คือรู้สึกเวลาเรานั่งอะเวลาเราอยากจะหักซ้ายหักขวาช่วงล่างอะมันเกาะได้ดี แล้วมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ แล้วก็ขับสนุกไปขณะเดียวกัน ถ้าพูดถึงความแรงอะเทียบกับ Yaris กับรุ่นอื่นๆแล้วอะในกลุ่มเนี้ยถือว่าแรงกว่า แต่ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับอ่ะ Mazda 2 Honda City อย่างเงี้ยจะสู้ไม่ได้ ต่อมาก็ MG5 Mg5 อันนี้คือราคานะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวท็อปเลยก็จะตีหลัก 700,000 เลย ก็เอาไปคือ 709,000 บาท ซึ่งสูงอยู่พอควร แต่ถ้าคุณไปดูตัวกลางอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยโอเคเลย และเขามีรุ่นย่อยตัวใหม่มาด้วยนะครับ ก็ลองดูได้ถ้าสนใจ จุดเด่นของ MG5 สำหรับผมเลยคือดีไซน์ครับ คุณเอาดีไซน์ MG5 อะไปเปรียบเทียบกับรถ Eco Car ทุกรุ่นเลยที่ผมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะ คือบอกเลยว่า สำหรับผมนะสวยสุดเลยสวยสุดจริงๆ คือมันมีความ modern ทันสมัย เส้นสายการออกแบบไฟหน้าไฟท้ายอะไรแบบเนี้ย คือมันโดนใจมากๆ Option ก็เยอะครับ แต่จุดเสียบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องอะไหล่นะครับ อาจจะรอช้าศูนย์บริการนะครับ หรือว่าบางทีแบบอุปกรณ์ต่างๆ เวลาเราเช็คก่อนที่จะรับรถอาจจะต้องเช็คให้ละเอียดหน่อย ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆ แต่สมัยนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะครับ แต่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือแบบสมัยก่อนๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่ได้พูดไว้ในที่แบ่งกลุ่มไว้นะครับ ก็คือ Almera เนี่ย range ราคามันแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเลย ถ้าคุณดูตัวกลางเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน ถ้าอยากจะเปรียบเทียบกับ Yaris Swift อะไรเงี้ย Ciaz เป็นต้นนะครับ Almera ก็ถือว่าโอเค และถ้าเป็นตัวกลางๆ Option Design มันก็จะมามากขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเหมือนกัน และกลุ่มสุดท้ายครับคือ Mazda 2 แล้วก็ Honda City สำหรับผมแล้ว 2 คันนี้คือเป็นกลุ่มเจ้าใหญ่สุดเลยก็ได้ในกลุ่ม Eco Car นะครับ ถ้าคุณจะเปรียบเทียบระหว่าง Mazda 2 กับ Honda City ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะ แต่ Mazda 2 จะสูงกว่านิดนึงนะครับ คือมันก็จะแต่แบบเอาตรงเลย Mazda 2 นี่ล่อไป 799 แล้วครับ ตัวท็อปสุดนะ แต่ว่า Honda City นะครับก็มีจุดเด่นเหมือนกัน คือเขามีตัว Hybrid ด้วย ราคามันไป 800,000 กลางๆแล้ว อันนั้นก็อาจจะเกินเลยสำหรับรถ Eco Car สักรุ่นหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณจะเน้นประหยัดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน Mazda 2 ก็มีจุดเด่นเหมือนกัน เพราะว่ามีทั้งเครื่องเบนซินแล้วก็ดีเซลให้เลือก แต่ถ้าคุณเทียบณตอนนี้เลยนะครับ ว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราจะซื้อคันหนึ่งอะเลือกคันไหนดี เอาจริงๆ มันแยกได้ 2 แบบเลย Honda City มันจะไปทางสปอร์ต Mazda 2 มันจะไปทางความพรีเมียมมากกว่าเลย แต่คือถ้าเป็นมุมมองผมผมจะเลือก City ณตอนนี้นะครับ เพราะว่า City มันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเมื่อ 2 ปีเองนะครับโดยประมาณ แต่ว่า Mazda 2 นะครับ คือนานอยู่พอควรแล้ว และจากที่ผมรีวิว Mazda 2 หรือว่า Mazda 3 อะไรแบบนี้ที่ผมพูดมา ผมก็จะพูดเสมอว่า Mazda 2 ผมเชื่อว่าตัวใหม่น่าจะมาในเร็วๆนี้ อาจจะช่วงปลายปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับ เพราะมันครบรอบของมันแล้วนะครับ เผื่อท่านใดกำลังสนใจ และแบบเฮ้ยอยากจะใช้รถ Eco Car ไประยะไกลๆยาวๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องราคานะครับ ผมก็จะแบ่งกลุ่มสัดส่วนเนาะพอจะได้ดูความคุ้มค่าไปด้วย ต่อไปก็คือดีไซน์ครับ อันนี้จะไม่แบ่งเลยละกันเนาะ ถ้าเป็นดีไซน์เลยนะครับ ถ้า rank อันดับต้นเลยสำหรับผม ผมจะชอบตัว MG5 มากที่สุดครับ คือมันมีความดีไซน์นะ ดูพรีเมียม ดูหรูหรา และดูสปอร์ตในขณะเดียวกัน คือมันเป็นรถคูเป้ แบบ Eco Car คือการที่เราจะมีรถคูเป้สักคันหนึ่งที่ไม่ใช่ราคาแบบ 3 4 5 ล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมว่าอันนี้ก็ถือว่ามาดีจริงๆ แต่ถ้าคุณไม่ชอบทรงแบบนี้ก็ Mazda 2 ก็ถือว่าโอเคครับดีไซน์ก็ดูหรูหราดี หรือว่าถ้าไปทางสปอร์ตจ๋าๆก็ Honda City นะครับแต่ถ้าคุณไม่สนเรื่องดีไซน์ขอความเรียบง่ายขออะไรแบบเนี้ยและแบบขอดีไซน์แบบพื้นๆแล้วกันถ้าจะเรียกนะครับ Swift ก็โอเคเพราะแต่งได้ Celerio ก็โอเคครับ Almera ถือว่าแต่งได้บางจุด แต่ถ้าเทียบกับ รุ่นก่อนๆที่ทอมมี่บอกไปอย่างเงี้ยคือจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แล้วก็ Yaris ก็แต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัว Mirage นะครับ Attrage อย่างเงี้ยผมว่ามันจะแต่งได้น้อยกว่าเมื่อคุณเทียบกับชาวบ้านเขา ก็ดีไซน์ก็ถือว่าพื้นๆเหมือนกัน แต่ถ้าให้ผมเทไปนะ ขอย้ำว่าผมก็จะเทไปทาง MG5 Mazda 2 Honda City นะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบแนวไหนมากที่สุด ต่อไปก็คือ Option ครับคุณผู้ชม ถ้าเราเอาตัวท็อปของแต่ละรุ่นมาเปรียบเทียบกันเลยนะ Option นะ MG5 อย่างเงี้ยก็ถือว่าเยอะอยู่พอควรนะ ถ้าคุณแบบแค่เปรียบเทียบสเปคนะ ถือว่าเยอะมากๆครับ Mazda 2 Honda City อย่างเงี้ยก็ถือว่า คือถ้าเทียบกับราคานะ ผมว่า Option มันให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเทียบแล้วก็ยังมีเยอะอยู่อย่างเช่นพวก Blind Spot อย่างเงี้ยMazda 2 ก็มีให้ Honda City ก็มี Honda Lane Watch มาให้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ก็เนาะอย่างที่ผมบอกว่าก็อยู่ที่ราคาด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณดูลูกเล่นอื่นๆ อย่าง Almera Almera ก็เป็นรถที่มี Option เยอะครับ คือมี 360 องศาเลยนะกล้องของเขาอ่ะ อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ หน้าจออะไรแบบนี้ก็ทันสมัย Almera คือถ้าคุณพูดถึงจุดเด่นของเขาอ่ะหนึ่งในนั้นก็คือ Option นะ ในราคาที่โอเค ถ้าคุณเปรียบเทียบกับอ่ะอย่าง Mazda 2 Honda City ที่ราคามันสูงๆกว่าเนาะ จุดเด่นของ Swift ที่ผมชอบนะคือตรงช่องวางแก้วครับด้านหน้ามันจะมีลมเป่าออกมา คือมันเป็น detail เล็กๆ option เล็กๆอะแต่ผมว่ามันมีประโยชน์สำหรับบ้านเราเนาะเพราะบ้านเราก็อากาศร้อนอยู่พอควรและการที่มันแอร์มันออกจากตรงนั้นแล้วเราวางแก้วน้ำอะไรแบบนี้หรือวางอะไรก็ตามที่เราอยากให้มันเย็นอะมันก็โอเค Ciaz ก็คือมีแอร์ด้านหลังที่ผมกล่าวไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคหน้าจอก็ดูดีขึ้นนะครับตัว Swift นะตัว Swift หน้าจอก็ดูดีขึ้น Celerio ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วแต่ให้ผมเลือกผมก็จะเลือกตัว Swift ถ้าดูถึงหน้าจอนะครับ ส่วน Mirage กับ Attrage พูดตรงๆเลยนะครับคือ option ไม่ได้เยอะมากนัก ดีไซน์ก็เฉยๆ <laughs> ถ้าพูดตรงๆเลยครับคือถ้าเราเปรียบเทียบกับรถ Eco Car อื่นอะ Mirage กับ Attrage จะเป็นรถที่อาจจะนิยมน้อยกว่ารุ่นอื่นๆสังเกตจากบนท้องถนนในบ้านเราก็ได้เนาะถ้าเรากำลังลังเลอยู่นะครับนั่นก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง คือไม่ได้บอกว่า Mirage กับ Attrage มันไม่ดีนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละคนมันมีแบบ ความชอบแตกต่างกันออกไปถ้าเราเป็นสาวกมิตซูนะครับหรือว่าเฮ้ยเรารู้จักคนมิตซูหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ ไม่ได้เสียหายอะไรครับที่เราจะเลือก Mirage หรือว่า Attrage แต่ผมแค่พูดว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะเลือกในระหว่างเนี่ย10รุ่นที่ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน list ที่สูงมากสักเท่าไหร่นะครับ Yaris ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สำหรับผมน่าเสียดายมากๆนะคือ option มันก็ไม่ได้เยอะมากนัก จุดเด่นของ Yaris เลยที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นก็คือว่าการขับขี่ของมันคือขับสนุกมากๆครับ ถึงแม้คุณจะเปรียบเทียบเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้สูงอาจจะไม่ได้แรงมากมาย Option คุณจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับเพิ่มเติมนั่นเองครับก็ว่ากันไปครับแต่คนนิยม Yaris เหมือนกันเพราะว่าขายต่อได้ราคาที่ดีเหมือนกันอะไหล่ศูนย์บริการมันก็โอเคครับหาง่ายสะดวกนะครับแต่ถ้าคุณเน้นรถ Eco Car ที่เป็นแบบ Family Car คือนั่งกัน 3-4 คนขึ้นไปนะครับผมบอกเลยว่า Mazda 2 นี่คือตัดไปได้เลยครับเพราะว่าเบาะด้านหลังจะไม่ค่อยกว้างเลยครับก็นั่งได้แหละแต่จะลำบากนิดนึงถ้าดูรุ่นอื่นๆอะอย่าง Yaris ก็อาจจะลำบากหน่อย Swift ที่ผมบอกไว้เพราะเบาะมันก็จะชันหน่อยมันก็อาจจะเมื่อยๆหน่อยนะฮะและตอนนั้นผมนั่งคนเดียวด้วยนะ Swift เบาะด้านหลังก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันไม่ค่อยโอเคผมจะต้องนั่งปกติเรานั่งกันอย่างนี้ใช่แต่ Swift ผมจะนั่งแบบอย่างนี้เลยแล้วก็เหยียดขาไปทางเนี้ย คือมันจะได้มี space หน่อยเพราะว่าเบาะด้านหลังมันชันจริงๆครับ MG5 ถือว่ากว้างไหมก็ไม่ได้กว้างมากนะถ้าคุณเดินทางแบบระยะไกลๆก็อาจจะมีอาการอยู่บ้างนะครับถ้าดูตัว Almera นะครับ หรือว่าตัว Ciaz เนี่ยอันเนี้ยถือว่ากว้างเลยครับถ้าคุณต้องการพื้นที่แถวด้านหลังอันเนี้ยถือว่าโอเคถ้าให้เทระหว่าง Ciaz หรือว่า Almera ผมจะเทไปทาง Ciaz มากกว่าเพราะว่า1คือมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยก็จะสะดวกกว่าแต่ถ้าให้ผมเลือกเลยนะครับก็ต้องเป็น Honda City ครับ Honda City นี่จะถือว่ากว้างสุดเลยนะครับสำหรับผมนะสบายสุดยืดขาได้ยาวสุดและนอกจากนี้คือคุณสามารถพับเบาะแถวด้านหลังขึ้นได้ด้วยเผื่อคุณอยากจะวางของแถวด้านหลังอีกอะไรแบบเนี้ยคือเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยครับหัวข้อสุดท้ายก็คือการขับขี่ครับคือถ้าเราพูดถึงการขับขี่แล้วเราแบ่งทั้ง10รุ่นนี้เลยมันอาจจะไม่ค่อยแฟร์เนาะเพราะก็เป็นเรื่องราคาด้วยหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแบบเอาแบบไม่ซีเรียสเลยนะครับถ้าการขับขี่สำหรับผมแล้วอะ ความแรงนะครับความสนุกอะคือ Mazda 2 กับ Honda City เนี่ยถือว่าจะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบแนวไหนถ้าเราชอบแบบแนวสปอร์ตที่เสียงเครื่องแบบจ๋าๆหนักๆก็ Honda City ถ้าเราชอบแบบแรงๆแต่ว่าแบบเนียนๆเหมือนเป็นแบบพรีเมียมเหมือนกับ Design ของเขาอะ Mazda 2 ก็โอเคครับแต่ถ้าคุณดูราคาที่ถัดลงมานะครับก็ขอดูตัว Yaris MG5 นะครับคือถ้าพูดถึงการขับขี่ของ2รุ่นนี้เอาความแรงอ่ะจะไม่ได้แรงมากนักครับคือเป็นการขับไปเรื่อยๆถ้าคุณอยากจะเน้น speed ต้นนะครับหรือว่าความเร็วต่ำเนี่ยให้มันเร่งขึ้นไปเนี่ยมันจะใช้เวลานานอยู่พอควรทั้ง2รุ่นเลยนะแต่พอมาได้รอบของมันแล้วอันเนี้ยถือว่าโอเคนะฮะถ้าให้ผมเทนะเอาจริงๆถ้าคุณดูแรงม้าอ่ะ ตัว Yaris นะครับเป็นเครื่องเบนซิน 1.2 นะครับ92 แรงม้าส่วน MG5 เป็นเครื่อง 1.5 114 แรงม้าถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวเลข MG5 จะแรงกว่าซึ่งถ้าคุณไปถึง รอบแบบปลายๆแล้วอะเอาจริงๆ MG5 ก็จะแรงกว่าครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึง รอบปลายๆนะครับ หรือว่า speed ที่มันสูงๆแล้วอะ ตัว Yaris จะทำรอบได้ดีกว่านะครับ เพื่อที่จะปั่นไปถึงความเร็วสูงๆนั่นเองนะครับ ก็ สุดท้ายอยู่ที่การใช้งานเหมือนกัน ถ้าเราแบบขับเรื่อยๆ ไม่ได้ซีเรียสขับในเมือง 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย มันก็ได้ทั้งหมดเลยเอาจริงๆนะครับ ก็แนะนำให้ลองไปขับก่อน ส่วน Swift ก็ขับสนุกครับ มันจะแนวๆเดียวกับตัว Yaris เลย Celerio ถามว่าแรงไหม ไม่ได้แรงครับ เน้นแบบใช้งานครอบครัวจ๋าๆเลย อันนี้คือจุดเด่นของ Celerio Mirage Attrage ถ้าคุณเน้นขับนะ ผมบอกตรงๆ ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงล่างมันไม่ค่อยเกาะมากนักนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่บนทางด่วนสูงๆอ่ะ มันอาจจะมีอาการลอยๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณขับอยู่ในเมือง และคุณดูราคาแล้ว อันเนี้ยถือว่าโอเคครับ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ Almera ครับ Almera ถือว่าขับได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมคือทัศนวิสัยมันจะแบบแคบๆนิดนึง เบียดๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือจากที่ผมสังเกตจากที่ได้ทดลองขับ รอบต่ำไปถึงรอบสูงๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ รอบทำได้ดีอยู่เหมือนกันสำหรับตัว Almera นะครับ แถม Option อะไรแบบนี้พื้นที่ก็โอเค คือแน่ๆว่าแต่ละคันนะครับ มันมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปเนาะ มันอยู่ที่ว่าเฮ้ย เรา จะมีความชอบแบบไหน เราใช้งานแบบไหน หรือว่าเราต้องการรถแบบไหนประเภทไหนมากกว่าครับ หลายปัจจัยมากมายครับในการเลือกรถไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะ แบรนด์ loyalty ก็มีครับ อย่างเช่นที่ผมบอก เอ้ย Mitsubishi อาจจะไม่ดี เอ้ย Mazda 2 เบาะหลังไม่ดี แต่คุณเป็น FC Mazda ผมชอบ Mazda ผมใช้มาตั้งนานตลอดแล้ว ก็ Mazda ก็โอเคครับ Mitsubishi ก็เช่นเดียวกันครับ คือมันมีหลายปัจจัยจริงๆนะครับ ส่วนบริการด้วยนะครับ ที่ผมบอกอ่ะถ้าพูดถึง MG5 เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างนะศูนย์บริการ MG อาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่คุณที่กำลังจะซื้อรถอยู่อ้าวมีศูนย์ MG อยู่หน้าปากซอย อย่างเงี้ยมันก็สะดวกเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะ อันนี้ผมแค่พูดแบบกว้างๆแล้วกันเนาะ แต่นี่คือเป็นการพูดถึงรถ Eco Car ทั้งหมดในบ้านเรานะครับ 10 รุ่นเลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดเยอะมากนักนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะแต่ละคันเลยก็มันอาจจะนานแล้วก็ยาวอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากให้ทอมมี่พูดถึงหรือว่าเปรียบเทียบรถ Eco Car รุ่นไหนก็ตามนะครับ ให้แบบเจาะจงเลยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้เป็น Eco Car ก็ได้ อาจจะเป็นรุ่นอื่นๆเลยก็ได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าผมอาจจะตกหล่นบางข้อมูลที่อาจจะไม่ได้พูดถึงใน Podcast อันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกัน หรืออยากให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรยังไงตรงไหน คอมเมนต์ดีไม่ดีอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ